เที่ยงนะถึงบดตัว
สบายดีพี่น้องพากันขึ้นมาแล้วบัดนี้ ไผนำหน้าซอรี่บ่นี่
เออเชอรี่
ทะเบ้า
เออซาเบ้า
ในใช้ปลาเบะดิ
แม่ไปแวะ
เออคือเข็ดเข็ดค้านตรงหน่อยตรงหน่อยนะ โอ้ย โอ้อีบุกพี่น้องเอ้ย
จะบรอด
มาโลดมาโลดบ่ต้องอาย
มึงจะน้ำโมมึงจะบ้านนอกบ่บ่
เออ
โอ้ยลูกข่อยหลายข่อยจะเป็นคน
ผู้สาวอายพี่น้องเอ้ย สาวอันอายเอาอันเสือแดงนี่พี่น้อง
เดี๋ยวมื้อหน้าอยู่เฮือนได้ขันมามื้อหน้านะ เออถ้าบ่อยู่แล้วบ่ได้ได้มื้อหน้านะเด้อ อืม ใครอยู่ยามนาบ่ได้ไปโรงเรียนดอกเนาะ
ไปลิสบ่นะ
นี่เด้อ มาให้ได้เกลือนะ
ได้ขนมได้ขนมเต็มถุงเลย
ไปเลยนะ
เอ้ย
รอเขาว่าอันมาเขาไปมาเช้าขนมหอยมีแต่ผู้เดียวนี่มาไปลินบอกเฮ้อไปจกเอาเต็มท้องแล้วก็ไปดึงขันทงยางมาใส่
อืม อืม ฉลาด
มา มันสิถาเอาคนมันสิถาเอากระเป๋า
โอ้ สิได้อยากอยากได้สอยน้ำเมาฮิบ ซื้อให้ติ
ได้ซอยเพิ่น
ศาสตร์ใหม่ก็ซื้อให้ติตะกี้แล้วพากันกิน
คำกระเบิก
คำกับเบิดคำบาทหนึ่งเสร็จ <laughs> หัวอีก หัวหัว
สู้
สบายดีอีกเทื่อพี่น้อง
ไปตั้มบ่งผม
ขึ้นแล้วเมื่อยอยู่มง
เมื่อยอยู่
<laughs>
เตรียมมา ใส่บ่อน้ำปลา
พากันมาซอยบังหงต่อย อีหยังเอ่ยน้ำเจ้านะ บังหงโอ้ยเขาบอกคิดว่าบังม่วง
มาใส่ก่อนนะเอาติบเข่า
เออนะ
ปลาแดกไปแต่แซ่บแท้นั่น
บ้านเฮากับบ่แซ่บน้ำปลาแดกแล้ว
น้ำปลาแดกงามๆได้จะพร้อมเนี่ย ปลาแดกงามเห็นได้ก็แซ่บ
บ้าน
โอ้ยป้าเอ้ย
เชื่อสาเวลา
พากันซอยบักหุ่งกับพี่น้องขึ้นมาแต่ดำนา คือตำบักหุ่งเนาะเพราะว่าแกงไก่เฮาก็ต้องมีตำบักหุ่งนำเนาะ
เอากระลุ่นโน่นหันบ่
เออยังไง
อืม
อื้อหอมเลย
มาเลย
หิว
แซ่บเว้ย
แซ่บแซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเราตำเองเว้ย
เออ
ตำเองแซ่บว่าบ่แซ่บก็ให้ตัว
บ่อยากกินก็บ่ต้องกินเนาะ
ย่องเอาแล้วเนาะตำเอง
เออ
ตำเองแซ่บเองหมู่บ่ว่าบ่แซ่บแล้วก็ยาแล้วแซ่บ
ขนาดเต็มร้อยมึง กูกูจะกินอยู่นั่น
เออ <laughs> ผู้ใหญ่กินอยู่นอกบ่
กินอยู่เนาะ
อ๋อ
ได้เด้อผู้ใหญ่นะต้องตอนพ่อ
ยามัน
แซ่บพี่น้องหอมหอมหอม
หอมเว้ย
หอม
ยังบ่ทันได้ชิมนะ
หาของหอมมาลีไหน
หอมโอ้ย
เรื่องประเด็กก็แซ่บ
เสียแล้วนะ
ความแซ่บ
นี่เนาะของของมันโคทุกครัวครัวเรือน ขาดบ่ได้
มีสุกเพื่อน
อืมถ้าถ้ามีนอนนี่แม่นปลาแดกของแท้เนาะ
ถ้าบ่มีนอนดอกของปลอม
เออมีนอนของปลอม
จะมีอยู่หน่อย
<laughs> มีแล้ว เออสาม หัวท้ายปีหัวปีลูกมัน
คือการสำคัญ
อย่าบอกใครพี่น้อง
เดี๋ยวบอกให้ บอกแซ่บที่สุด
พ่อน้ำตาลน่ะ จักกว่านี้ยังอยากจางอยู่ซิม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 
โอ้ยอยากเลย
อะไรคนพอบ่
เออ
ซิมซิมซิม
ทีมมันคน
อยากจานมันจะขึ้น
บ่อยากซิมน้ำบ่เนาะ
แซ่บพอนี่
เอาขึ้นไปเขาจะตัก
คนงามเห็ดนี่เกี้ยงได้นี่คนงามเห็ดนี่
คนงามเห็ด
เขาว่าคนงามเห็ดกินบ่แซ่บเบิ่งนี่คนงามเห็ดนี่ขั้นสิบ่เกี้ยงโลดนี่
อืม
หาแต่ตีนหาตีนบ่ตีนมันยายผักบ่
หน่อยจากตีนเลย
โอ้เนี่ยตักตัก
นอนโลดนอนแหละเอา
เล่นอาจารย์
เอาขนมไปนั่งไป เอ้ยโอ้ยเอานอนนั่นแหละ
แป้เมื่อบ่
แกงมือกันกันแล้วก็ลบลบบ่เลย
จนยะ
แกงไก่สีโตพี่น้องเอ้ย
ต้ม
ต้มเออต้มไก่สีโต
มันก็บ่เอาจองตัก
มาไหม ชิมก่อน
โอ้ยมาเด้อแจกเช้ามากินข้าว
คนงามตำนั่นแหละวะ
อืม โอ้คนงามตามเหมือนแซ่บเด้อ
นั่นไปว่าคน
หิวเขาก็มานี่
ผักกระถินก็มีเนาะ
มีแล้วไปอึดบ่แถวขนม
ผู้สาวพี่น้อง
มันหอมแหละ
เอาเขาไปนั่งมาไป
นั่น
อยู่อันนั้นบ่ได้ไป
ยายไปไหนนะ นาง ยาย
เอาตำมะฮุงนี่ลงไปเอา
ไปเป็นอะไร
จานเก่าอันเอิ้น
คืออันคือเถิงหักแท้
คนเบิดสภาพ
<laughs>
คนเบิดสภาพก็
มันน้องวัดกินตำหงนะ เออ
มีต้มไก่ มีตำบักหุ่งคนงามตำพี่น้อง
คนงามตำ ต้มไก่สีโตไก่ก็หากันได้เหรอสะหากันจำได้ เฮ้ยอุตส่าห์ลองตกอะไรเด้ตกเทียงเด้
เป็นแม่บ้านดีอะไรเนาะได้ถ้วยพิเศษ
เป็นแม่ม่านมีแต่ผู้อยากให้กินเนาะ
นางนั่นประมาณ
<laughs>
อยากกินตาก็จะแยกตาไปนะ
หมูเพิ่มก็ได้นะมีมีบริการอยู่นะ
ขอบใจหลายๆ มาเด้อพี่น้องกินข้าวหิวหิว
เหมือนเด้อพี่น้องกินข้าว
เด้อพี่น้องเอ้ย หิวแห้ง
โอ้ยยันน้องบ่ถึงก็เลยเอามาให้
เสาเอ็ดคนพี่น้องเอ้ย
มามากินข้าวกัน
มื้อนี้อยู่หน้า หมู่เนาะอิลคิน ปลาบ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยกินข้าวนำดิ เอ้ยเอิ้นพี่น้องกินน้ำกันกว่า
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
ขอได้พี่น้องเอ้ย
ขอน้ำกันแซ่บๆมัน
อันนี้เขาทำ
ตำมะฮุงต้มไก่
มึงเมื่อยยังสาหน่อยมึงนะ มึงเมื่อยยัง
เอาเขา
โอ้ยเข่าอีพีกระบืดมึงเมื่อยยัง
กินอะไรเมื่อบอก บอกว่าอย่าเมื่ออย่าเมื่อ
บอกอยู่บอกเมื่อกันยัง
ใคร จ้ามือใครเสียงเสียงว่า
อ๋อเรียกมาเอาอยู่บ้านน้ำโมงใช่เหรอ
โอ้ยบ่บ่ไปดอกขนาด
จักซื้อได้น้องบ่
แล้วน้อย
จักไม่ได้ชื่อ จักคน
เขาอยากห้องได้ไร
จุดทอน
เออชุดทอนกับไปนี่
จะคนสามบ่
ผู้ซองนี่
อีกกี่เด้
อยู่น้ำ
<laughs> จะคนมาทางเบิดนั่น ห้าวะ
สองนี่บ่
ตายสองบ่
เรื่องว่าสามสองนี่บ่สัก
สองกัน
สามทางอีวางเอ้ยสามทางอี
ตักเลยแหละ
โอ้ยผู้เคยบ่กินข้าวนี่
บ่แม่กินหรอ
โอ้ย บ่ค่อยได้ ง่วงพ่อแล้วบ่ใส่โดนมาก จานใส่กะมันใส่
มังงเยอะกว่าเดิม ตรงไงวะ
เอาทางนี้ทางนี้บ่ถึงอีกแล้ว
แบ่งกันเอาตัวแก่ไปทางขวา ถือเอาไป
ถั่วต้มไก่ตั้งหลายพวกบ่จักหลายถั่วพวกบ่จัก
บ่ถ้วยต้มเอาพี่เอาเลย
บ่หลาย
เออ นี่
ใหญ่เอา
ง่ายเออเด้อคิว
หาข้าวห้อนกันจักหน่อยครับ
มึงกินข้าวอ้อนไหมมึงนะ
เออ
เขาว่ากินข้าวเย็นเอ็นใหญ่เลย
ได้ตำบักหุ่งคนงาม
หาแกใช้ประตู
แซ่บ
ใคร
ยังสาวอยากอยากเว่ายังนี่นะ <laughs> พออยากเว่ายัง
พักมาอยู่กิน
อ๋อพักยังบอกมา มาเก็บผักครับสาวเจ้าพี่น้องอันนี้ใบสะระแหน่เนาะผักเสริม เฮ้ย เฮียน เก็บผักยัง ผักว่องกูก็มีกูเก็บเหรอ เออ
เขาจะใช้พ่อได้ค่ะ
เด้อแกเบิ่ละทั้ง
เนี่ย
กินไปกิน
หาไม่กระดาษบ่เห็นจ้ะ
อันนี้เรียนคนคนใต้พี่น้อง เราใต้เลย พอน้ำเผ็ดเนี่ย
คนเกิดมาหนังตาทาง
เอาเลยเอาเลยพี่ พี่ปุ้ง ก็นั่งค่ะครับ
มันมันมันเนี่ยพ่อ
เออ
แซ่บแซ่บขนาดนั้น
แซ่บหลายเอาเขาติดดัง
กินจะเจ้า
แซ่บวะเนาะป้านี่เนาะสลายนี่ แซ่บบ่ แซ่บจะบ่ปาก
กำลังสดปากบ่ได้
<laughs> แซ่บอยู่นั่งอยู่ กินข้าวหลายคนแซ่บอยู่แล้วพี่น้องอ่ะ
สาวรวม
อืมกินข้าวร่วมกินข้าวหลายคน
โอ้ยเขามาบ้าน
ลืมบ่ติ ลืมมาเขา
โอ้ยแม่ง
เอาเขามาบ้านนี่แหละ
เขาเอาบ่ เขา เอาอีก
กลุ่มนะคือเงียบใช่เนาะกลุ่มนั้นเนาะ กลุ่มสาวหน่อยนะ
นั่งมาได้
เอาใส่ติ๊กใหญ่มาเห็น
อันนี้บ่มีผู้บ่าวได้หมดเลยนะ
อายุตั้มมังหง
ฮะ
อันนี้บ่มีผู้บ่าวหมดเลย
เออ อ้ายเด้ผู้บ่าว
พ่อยังบ่มาบ่
เด้อ
นี่พอนะ
ไม่ใช้มานะเบ้ไม่บอกโก้เด้
เป่าเด้อ
เป่าเลยวันนี้
หากินน้ำ
มาให้เป่าน้ำแน่จังหน่อย
อยากกินข้าวห่อนทางเป่า
อยากกินทางนอกหักเปล่า
ออกมาในแม่บอกโก้นั่น จะเป็นลายถ้วยลายบ่วงกูละ
แน่
จังหน่อยจะกิน
ไฟดับมั้ง
เอาสั่น
บ่บ่ได้รับได้ เลือดปักมาจ้าขนาดทั้งช่องเขายังบ่
ให้อดเอากับเป็นบานนี่
เขาเสียงล้มมาจ้ะ
นั่งอันนั้นคือผมมากินข้าว
มา
อยากมันกับพัน
อิ่มเลยพี่น้อง
มึงน่ะกินน้ำคานี่เขากินแต่พี่น้องก็ยังเห็นปิ้งอยู่
บวง
ตัวเช้า
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งเราสมองสมบัติเด้อ
น้ำเปล่า
อิ่มบ่แอะ อิ่มว่ะ อิ่มแล้ว ทางนี้ได้อิ่มแล้วบ่มาล้างถั่วล้างจานเลย
โอ้ย นี่แหละค่อยล้างผู้เดียว
เออ
ยังบ่ทันลงกินแค่มันขายกันเลย